สวัสดีครับนานาน้องๆทุกท่านนะครับกลับมาพบกับผม P.Rockpearl อีกแล้วตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของคลินิกรักษารอกนะครับอันนี้ก็เป็นนานาส่งมา2ตัวนะครับจากสมุทรสาครนะครับแจ้งมาว่าเล่นน้ำเค็มน้ำกร่อยนะครับตัวนี้ได้ว่า HRF นะครับ Sonic Speed รอบสูงปี๊ดเลย 9.1 ตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่ ส่วนตัวนี้สมัยก่อนผมเคยใช้อยู่เหมือนกันทีม Z นะครับทีม Daiwa Z B.B.S หรือว่า Big Bait Special นะครับ มาตัวนี้แก่แต่เก๋าเลย เล่นน้ำก่อยน้ำเค็มครับ ก็เสียงลูกปืน ที่มีคราบเกลือคราบอะไรลูกปืนไม่น่าจะแตกเสียหายอะไรนะครับ เนี่ยความลื่น ปรับหน่วงปรับคอน spool ฟรีหมดแล้วหน่วงเป็นศูนย์ หาความลื่นไม่เจอครับไม่มีปัญหามาถึงมือหมอแล้ว เดี๋ยวโอเคล้าง ทีม Z กันก่อนเลยดีกว่า Big Bait Special ตัวนี้ ดูซิจะกลับมาลื่นได้แค่ไหน โอเคครับ อยู่ครบ อยู่ครบ ตัวนี้ก็เป็นแหวนลองกดลูกปืนนะครับเป็นแหวนชิมตัวเล็กบาง ตัวนี้ต้องระวัง ห้ามหายเด็ดขาดแหวนหลายๆตัวนะครับ ห้ามหายห้ามหาย เคยเจอหลายตัวอยู่เหมือนกันครับไม่มีมา ปืนแผ่นยางนี้เป็นแผ่นยางซิลิโคนนะครับไม่ต้องห่วงเลยว่าจะเป็นรอยเป็นอะไรนิ่มครับ นุ่มนิ่ม โอเคลูกปืน ก็คึกคักคึกคักแต่ไม่แตกครับไม่แตกเป็นคราบเกลือ คราบเกลือคราบน้ำทะเล ไอเค็มนะครับลอกเล่นน้ำกร่อยน้ำเค็มต้องล้างบ่อยดูแลให้ถึงหน่อย นี่อย่างพวกหน้ากากนี่ก็มีลอก body ก็มีปูดมีสีปูด เรื่องปกติเหมือนกันครับสายลุยสายลุยเล่นน้ำเค็ม ดูภายในกันหน่อยมันจะเป็นจังได นี่ครับโปะจระบีโปะอะไรไว้ เยอะเหมือนกัน ตัวนี้ยังดีตัวนี้ยังดีปกตินี่ ไดว่าจะชอบบวมเสา ตัวนี้ยังโอเคอยู่ครับ ก็เดี๋ยว ล้าง หรือล้างอ๋ออันนี้ก็เยิน เนี่ยจะเห็นเลยครับคราบ มันจะมีคราบ เหมือนคราบ การกัดกร่อนของเกลือครับเกลือน้ำทะเล เนี่ยเดี๋ยวจะลองขัดล้างดูครับจะได้ประมาณไหน เนี่ยตามขอบเฟือง ผิวหน้าเฟืองนะครับ เนี่ยจะเห็นเลยเป็นด่าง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  มาเดี๋ยวลอง ล้างทั้งระบบดูครับมาครับหลังจากล้างทุกชิ้นส่วนเรียบร้อยนะครับสะอาดเรียบร้อยเราก็เตรียม ด้วยข้อจำกัดในเวลาของการถ่ายคลิปนะครับ นานเกินไปก็ไม่ดีน่าเบื่อนะครับแล้วก็อาจจะไม่ทันเวลา ผมก็มีการล้างแล้วก็เตรียม ทุกชิ้นส่วนทำความสะอาดเรียบร้อยอย่างลูกปืนเนี่ย ส่วนต่างๆเนี่ยก็หยอดน้ำมันรอไว้เรียบร้อยแล้วมาเราก็ลุยประกอบกันเลยครับตอนนี้ Big Base Special ตัวนี้ก็ มีบางจุดนะครับบางจุดที่ประกอบ ผิดขั้นตอนไม่ได้1 2 3ไม่อย่างนั้นต้องรื้อประกอบใหม่แน่นอนตัวนี้ก็ เดี๋ยวเอาข้างนอกเลยก็ได้ครับตัวนี้ก็ใส่ของ Saturn จระบีเหลว Saturn ครับบางๆพอบางๆอย่าไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยิ้มครับ พวกนี้นี่อยู่ทนแล้วก็เดี๋ยวพอเราปั่น มันจะวิ่งไปตามเกลียวเอง เฟือง Super Lean ก็เหมือนเดิมครับ Saturn จระบีเหลวของ Saturn บางๆครับไม่ต้องเยอะจนเกินไปบางๆ ตัวนี้จับได้ดีมากอยู่แล้ว เนี่ยมันก็จะยืดๆอย่างเงี้ยครับ เฟืองอย่างที่บอกไปครับ ก็ น้ำยาขัดล้างเรียบร้อยครับ จากดำๆที่เป็นคราบเกลือก็ประมาณนี้ประมาณนี้ได้ประมาณนี้ก็เรียบลื่น ไม่น่าสะดุดแล้วครับ ไม่ต้องห่วงครับรอบถูกรอบแพงเน้นเท่ากันทุกตัว เน้นเท่ากันทุกตัว เดี๋ยวก็จะมาเป็น ขั้นตอนของการทาเฟืองป้ายให้เต็ม เฟืองเกียร์ซีครับไบโอนิกเหมือนกัน ไม่แดงไม่มีแรงตี ที่สำคัญครับคือป้ายให้เต็ม ทุกร่องให้เต็มหน้าเฟืองครับ เต็มทุกร่องเฟือง โอเคครับตามสูตรครับ หลังจากป้ายเต็มร่องเฟืองแล้วก็ เสริมครับเสริมกระบีเหลวซาเทิลนะครับตัวนี้ก็จะช่วยรักษา จระบี ที่เราป้ายไปทีแรกนะครับให้เต็มให้อยู่ไม่หนีเฟืองครับไม่หนีเฟืองอีกทีครับเฟือง ก็จะปรืดปรืดอย่างนี้ โอเคเรียบร้อย นี่ครับลูกปืนพวกนี้อย่างที่ว่าที่มันไม่ใช่เม็ดตีก็จะใส่เป็นสเปรย์น้ำมันของชิมาโน่ครับ ปิดนี้ปุ๊บล็อกกันคลายเรียบร้อย สำหรับ ไส้ในชิ้นส่วนภายในครับ เม็ดตีครับเม็ดตีเม็ดนี้เม็ดนี้ ผมก็จะใส่เป็น หลังจากล้างเรียบร้อยครับล้างทำความสะอาดเรียบร้อยคราบเกลือโอ้โห หมุนนี่กึกกักกึกกักสากเลยก็อย่างว่าครับเล่นน้ำเค็มน้ำกร่อยครับ ก็จะใส่1หยด2หยด หยดเล็กๆอย่าหยดใหญ่ครับน้ำมัน high speed ต้องลื่นต้องลื่นแล้วก็ใส่เข้าไปครับ <coughs> แล้วก็เม็ดนี้ครับเป็นหัวใจอีกเม็ดหนึ่งเม็ดตีเหมือนกัน หยดเล็กๆครับอย่าหยดใหญ่ ไม่งั้นก็จะเป็นส่วนเกินหนืด เม็ดตี high speed ของไบโอนิกครับ รับประกันว่าจี๊ดจ๊าด ก็เสร็จไปอีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับทีม Z นะครับไดว่า Big Base Special ตัวนี้แก่แต่เก๋าเจ้าของเล่นน้ำกร่อยน้ำเค็มนะครับ ก็ลูกปืน ขัดล้างสุดความสามารถจี๊ดจ๊าดกลับมาเรียบร้อยแล้วครับ คืออะไรที่มันไม่เสียก็ไม่ได้อยากให้นานาเสียตังค์กันนะครับ ก็ขัดล้างขัดล้าง ขัดล้างก็ใช้เทคนิคนิดหน่อยขัดล้างก็กลับมาลื่นได้จี๊ดจ๊าดประมาณนี้เจ้าของน่าจะ happy แล้ว เวลากด ก็ลื่นแล้ว มาหมุนเองได้ คือมันแสดงถึงเขาเรียกอะไรความฟรีความฟรีความสะอาดทุกอย่างภายในระบบอะครับ เอาโอเคเรียบร้อยเอาเป็นว่าลื่นจี๊ดจ๊าดนะครับ Big Base Special ตัวนี้รับยาช่องหนึ่งกลับบ้านได้พร้อม เต็มวิงเรียบร้อยครับแล้วก็ ถ้านาๆท่านใดนะครับอยาก modify รอกล้างรอกซ่อมรอกนะครับก็จิ้มลิงก์โปรไฟล์ผมได้และที่สำคัญนะครับฝากกดหัวใจกดแชร์นะครับฝากกดติดตามกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปมันๆกับผม P.Rockpearl นะครับ พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับวันนี้สวัสดีครับผม